Cristiano Ronaldo.
และนี่ครับคือเรอัลมาดริดครับ ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว ครับเรอัลมาดริดทำประตูได้แล้วครับ โอ้และเป็นการเริ่มเกมที่เหลือเชื่อจริงครับเป็นการบุกครั้งแรกและได้ประตูแรกขึ้นนำไปแล้วครับ ตอนนี้ครับเรอัลมาดริดออก นำไปแล้วนะครับก็น่า
And the goal scorer for Real Madrid in the 6th minute,
จะเรียกว่าเป็นไป ตามความคาดหมายเลยครับ
number 30, Carlos Alberto Tevez.
โซดาโด
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
โซดาโด
ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับและผู้รักษาประตูครับเซฟได้เยี่ยมครับ
คริสเตียโนโรนัลโด โซดาโด
จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้าครับ เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ เจอลูกยิงอย่างนี้เข้าไปบอลเข้าไปตรงตาข่ายนี่ผู้รักษาประตูได้แต่ยืนนิ่งเลยครับหมดโอกาสครับ
เฉียบครับ จบสกอร์ได้เฉียบขาดมากครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะครับเข้ามุมประตู
Goal for Real Madrid in the 33rd minute, number 28, Cristiano Ronaldo.
ตอนนี้เขาพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ ลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ ถือว่า control ลูกไว้ได้ดีนะครับในสถานการณ์อย่างนี้ครับ ดูเขามงส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
There will be an extra 2 minutes of added time.
หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ เรอัลมาดริดทำงานได้ดีเลยนะครับจากครึ่งแรกที่ผ่านไปมาดูว่าในครึ่งหลังพวกเขาจะทำได้ดีกว่าเดิมอีกหรือเปล่าครับ
คริสเตียโนโรนัลโด โทมัสมุลเลอร์
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และเขาก็ยิงเลยครับ ดูนะครับเหลื่อมไป เลยจากกองหลังไปนิดนึงเลยครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
คาร์ลอส เตเวส
ครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
โทมัส มุลเลอร์
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ ลูกออกครับเรอัลมาดริดได้ทุ่ม
มุลเลอร์
และได้ลุ้นประตูครับบอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายาม ทางฝั่งเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายฟาวล์ครับ นี่เป็นการขับเคี่ยวกันอย่างสนุกอย่างแท้จริงครับระหว่างนักเตะสองคนนี้เลยครับ ลูกออกครับเรอัลมาดริดได้ทุ่ม
คาร์ลอส เตเวส โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด โทมัส มุลเลอร์
บอลกลับไปที่คริสเตียโนโรนัลโด
คริสเตียโน โรนัลโด
เปิดไปจังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลยครับ โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ นี่เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
Substitution taking place. Going on the field is number 4.
คริสเตียโน โรนัลโด
บอลออกหลังไปครับจะเป็น ลูกตั้งเตะออกมา
Play has stopped for a substitution. Going on now is number 10.
เอาละครับเข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห เขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งก็เป็นลูกที่2ของเขาในเกมนี้นะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับและผู้รักษาประตูก็เดินไปเก็บลูกบอลมาจากก้นตาข่ายนะครับฝันร้ายครับผู้รักษาประตูวันนี้
ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีม เดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
Cristiano Ronaldo.
ทดเวลา3นาทีครับ
โกนาลองส์
บอลผ่านมาแล้วครับเป็นผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เอาละครับเกมจบแล้วครับแล้วก็เป็นชัยชนะอีกหนึ่งนัดของเรอัลมาดริด
I got my head checked.